สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสด MEA ฟุตซอลลีกนะครับ คู่ระหว่างราชภัฏเพชรบุรีเล่นที่สนามยิมเนเซียม1ที่มหาราชภัฏเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีนะครับดวลกับแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ด วันนี้ในส่วนผู้บรรยายก็จะมีคุณเดชมั่นวิมลและผมอัจฉริยะศรีมารับหน้าที่ผู้บรรยายนะครับ
สวัสดีครับแบล็คเพิร์ลที่ต้องการปลดล็อกให้ได้จะเป็นอย่างไรเมื่อเจอกับราชภัฏเพชรบุรี
เป็นฝั่งของแบล็คเพิร์ล มาถึงสุภวิทย์ได้ซัดตรงนี้ติดเซฟของอรุณลาวทีนี้ฝั่งแบล็คเพิร์ลบ้างครับ บอลแก้ได้ดีนะครับ
นี่ดูจังหวะจบก่อนหน้านี้นะครับ ของทาง
ยูฮาเลน เล่นลูกสูตรได้ซัดลูกสุวิทย์ก็ชอมาตัวซ้ำไม่ได้ครับอรุณยังเซฟได้ โอ้เป็นลูกสูตรที่จบแต่ว่าก็ยังกินตรงนี้ไม่ได้ครับ
ไม่มีใครประกบทางด้านของสุภวิทย์ที่ยืนรออยู่กับตรงริมเส้นอีกฝั่งหนึ่งครับ
สตัด โอ้ยาวลูกนี้โดนฉกได้แล้วส่งโทษแล้วครับโอ้โห 1-0 ที่แบล็คเพิร์ลขึ้นนำว่าจะมาที่มายาวแล้วเป็นทางพิชยุทธเหรอครับ
ครับนี่ครับจากสตัดตรงนี้ครับที่ไปตีวงแล้วจับยาวครับโอ้โห คนที่สกัดมาเนี่ยเป็นธีรพัฒน์นะครับตบกลับมาให้ทางพิชยุทธ นี่ครับตีวงหนีมาแล้วไปพลาดครับโอ้โห โล่งๆเลย
ธนทรสุภวิทย์ สั้นๆกับอานนท์โดนดักได้ครับดูว่าตัวสองไม่เกี่ยวส้นมาให้ว่ากันจะยิงเองหูตรงนี้ตามซ้ำไม่ได้ครับโอ้โห โอ้เกือบจะเป็น 2-0 จังหวะของทาง จุตินันท์
จริงๆปฏิการเองก็ไปรับหลุดเองนะครับ จากลูกยิงนี้อาจจะดูไม่อันตรายมีวรปัตรลงมาด้วยนะครับ
วรปัด2-0 เลยครับโอ้โห ว่าจากคิกอินแล้ววิ่งทำทางตรงนี้ถือว่าสวยงามมากครับ
ทางก่อนที่จะ ตูมยิงโดนไม่ดีด้วย โอ้ยิงโดนไม่เต็มครับแต่กลายว่าดีพอที่เป็นประตูจากลูกคิกอินที่งัดไปง่ายๆเลยครับของทางนาวินนะครับ
ลาเรา ผ่านได้ผ่านธนทรได้แล้วก็ชิปลูกนี้ 3-0 แล้วครับโอ้โหฉีดยาว่า แบ็คเพอร์ทิ้งห่างออกไปแล้วครับ
เป็นธนาธรเนี่ยแหละครับแล้วยิงผ่านมือทางฝั่งของปฏิการ คือการออกมาของปฏิการเองก็บังมุมไม่มิดเหมือนกันนะครับเพราะโดนยิงลอดแขนเข้าไปเลยครับ
อีก2 วิ ไม่ทันแล้วครับ
จบครึ่งแรกนะครับ เกมที่ทางราชภัฏเพชรบุรีเล่นในบ้านและโดนแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดบุกมานำครับถึง0-3ในครึ่งแรกครับดูว่าจะจบลงอย่างไร
พัทรินยา สั้นๆ1-2นี้ได้ช่องแต่ว่าจังหวะอานนท์มาบอถึงทางตาเราไม่ได้ยังแค่ 3-0 อยู่
เท้าเร็วมากนะครับในการจิ้มไปให้กับทางตาเราแล้วได้จบด้วยแต่ว่าชนคานเอง
คือ โดดเนื้อบอลใหญ่นะครับ
<laughs> นี่เป็นภาพช้านะครับจากจังหวะแปะตรงนี้เนี่ยมุมอีกรอบหนึ่งครับของทางแบ็คเพิร์ล
จุตินัน ย้อนมาให้แปรตรงนี้ติดเซฟครับจะมาแปรของทางรัตนชัยแล้วออกข้างก็ยังขึ้นเกมไม่ได้ครับ
ที่แคบไปหน่อยนะครับ จังหวะยิงแล้วมีเปลี่ยนทางบอลนะครับ
เท้าครับจะมาบ้างธนทรก็ไปสะดุดจังหวะเสียบอลให้กับ พิชยุทธไหลมาได้บรรจงติดเซฟก็จังหวะของทางวรปัตรเนี่ย โอ้โหยังแค่ 3-0 อยู่
เร็วครับในการยืดเท้าไป สกัดตรงเสาแรก
โยก ยังหาช่องไม่เจอครับโดนบังแล้วตรงนี้ซัดติดบล็อกได้ของมินทาดา ไม่เข้ากรอบก็วันนี้ ว่า
ยิงตรงนี้เพราะว่า ไปตันทางนั้นภานุพงศ์ล้มไปแล้ว
บอลของแบล็คเพิร์ล อรุณ โดนดักครับดักได้อย่างนี้ของทางศิลวิทย์แล้วชิปนาวตีไข่แตกได้ของมินทาดาโอ้ตัวยิงได้เก่าอีกมินทาดาไล่มา 1-3 แล้วครับ มาเป็นผู้รักษาประตู
ซึ่งก็ออกบอล พลาดตรงนี้ด้วยนะครับคทาวุฒิ โอ้โห ยกจังหวะนี้ทำได้ดีมากครับ จาก
ยูฮาลีนสตักลูกนี้จะซัดล่าครับไล่มาได้ของทาง มินทาดาไล่มาเป็น 2-3 โอ้โหจังหวะ
ความหวังของราชภัฏเพชรบุรียังมีโอ้ต่อกันสวยมากนะครับ เซตนี้ของทางเจ้าบ้าน
เป็นอานนท์นะครับที่เปิดมาเนี่ย
บอลจากสตักมาที่อานนท์แล้วเปิดไปที่เสาไกลครับ
เปิดโด่งเพื่อเอาเวลา แล้วก็จบเกมเป็นว่าแบล็คเพิร์ลครับมาเก็บ3แต้มได้